ครับผมจะมาแนะนำนะครับ สถานที่หรือเป็นคาเฟ่ ชิลๆนะครึ่งวันเรามาดูกันก่อนนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นจากเกรียงไกรหลักสามนะครับ เวลาเรานั่งรถกรุงเทพอุบลหรืออุบลปากเซเราจะมาลงตรงนี้นะครับ จุดลงก็จะคือจุดตรงนี้เลยนะฮะ และทีนี้เราจะหาคาเฟ่เที่ยวได้ยังไงนะครับ เราก็แค่เดินจากจุดจอดรถที่ผมชี้ไปนั่นเราก็เดินออกมาปากซอยนี่ นี่เลยคาเฟ่แรกที่แนะนำก็คือ เค แอล Coffee นะครับ เค แอล Coffee เป็นร้านอาหารไทยนะครับ มีอาหารพื้นบ้านด้วย มีผัดไทย มีข้าวผัด มีอะไรอย่างเงี้ย มีกาแฟกาแฟนะครับ เป็น ร้านแบบ Open Air บรรยากาศแบบมินิมอลนะครับ ต่อไปก็จะมีโฮสเทลด้วยนะครับ เป็นร้านแรกนะครับ เดินจากตรงจุดนั้นมาจุดนี้ หรือเดินจากปากซอยเลี้ยวขวานะครับ มันจะอยู่ติดกันนะครับ นี่คือจุดแรกที่ผมจะพาไปนะครับ อีกจุดหนึ่งจะห่างจากตรงนี้ สี่ กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดที่ถ่ายรูปชิลๆ บรรยากาศสวยงามและหรูหรา เรามาดูกันว่าไอ้จุดที่ผมจะพาไปตรงนั้นมันคือจุดไหน อีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือตรงนี้นะครับ มันจะห่างจากจุดท่ารถเกรียงไกรหลักสามที่เราลงรถมาประมาณ สามถึงสี่ จุดอ่าพูดง่ายๆคือจุดนี้จะห่างจาก หนึ่ง กิโลนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกัน สังเกตได้เลยครับ เป็นป้ายตรงเรียนจำปาเมืองซ้ำอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ เข้าซอยตรงนี้มานะครับ จะเช่ามอเตอร์ไซค์ คนที่เช่ามอเตอร์ไซค์กดตาม location ก็ได้นะครับ จะห่างจะหรือจะเช่าแท็กซี่สีฟ้าแบบนี้ก็ได้ นะ สีฟ้าทางหน้านี่เห็นไหม นะครับ ผ่านแอปนะครับ เคยบอกแล้ววิธีเรียกแอปทำยังไงนะครับ หรือว่าจะไปเองก็ได้นะครับ พิกัดคือสนามกอล์ฟปากเซนะครับ แล้วก็หรือร้าน Rose in Love เป็นภาษาอังกฤษได้นะ แล้วก็ตรงยาวอย่างเดียวนะครับ ที่จะอยู่ขวามือ ตรงไปอีก สาม กิโลเมตรถึง มาเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ น่าจะประมาณ สี่ กิโลนะครับ เราก็จะเห็นชื่อร้านนี่ Rose in Love นะครับ ปากทางเข้าคือขวามือ นะครับ เลี้ยวเข้าไปตามนี้เลย นะครับ ตรงยาวเข้าไปจะมีที่จอดรถอะไรกว้างขวางหมดทุกอย่าง แซลมอนหนึ่งแสนหกสิบพันกีบก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะ คานี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท เรามาดูกันว่า อร่อยไหม อาหารดีๆ บรรยากาศอย่างเท่ คุ้มไหมล่ะ น่าจะเป็น location ที่วิวดี ที่สุดในปากเซแล้ว